เดี๋ยวไฟเขียวนะครับน้องเบียร์เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยโอเคครับเราเข้าเกียร์ดีค้างไว้นะปล่อยเบรกเลยครับ กดคันเร่งนิดนึงระวังรถจักรยานด้วยตรงไปยาวๆก่อนนะ ลูกศรไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับเร่งให้กูเบาๆนิดนึงระวังจักรยานด้วยนะ เลี้ยวขวาต้องอยู่เลนที่2ก่อนนะครับเพราะเลนซ้ายสุดเป็นเลนที่จากด้านซ้ายเขาผ่านมาตลอดนะโอเคเอากดคันเร่งนิดนึงครับน้องเบียร์กดคันเร่งแล้วอยู่เลน2ไว้ก่อนกดเลย คือ โอเคเร่งต่อครับเร่งต่อแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเร่งต่อน้องเบียร์เร่งต่อเร่งเพิ่มอีกนิดนึงครับได้เลย แล้วเร่งเพิ่มไปเรื่อยๆนะอย่าไปผ่อนนะโอเคเราจะเข้าซ้ายนะครับ มองกระจกซ้ายนะครับเราเข้าได้นะ เท้าขวาวางไว้ที่เบรกก่อนตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตามรถกระบะป้ายแดงข้างหน้านะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยศรีนครินทร์42นะ ก่อนจะเลี้ยวซ้ายมองกระจกซ้ายนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาทางด้านซ้ายนะครับ โอเคให้หน้ารถนั้นแหลมออกไปจากหัวมุมฟุตบาทด้านบนนิดนึง ได้แล้วหมุนซ้ายหนึ่งรอบเลยโอเคค้างไว้แค่นี้ก่อนนะไม่พอหมุนเพิ่ม นะครับให้หน้ารถเข้ามาในเลนก่อนเอาเสากลับดีครับกดคันเร่งต่อได้เลยดีมากโอเคตรงตามทางเลยนะครับ ในซอยจะเป็นถนน2เลนนะครับไป1เลนกับ1เลนนะ สังเกตจากทางขวามือเราเนี่ยจะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองเป็นเส้นที่บอกให้รู้ว่า ทางขวามือเราจะเป็นเลนที่มีรถสวนมานะ ถ้าเป็นจุดของทางโค้งทางแยกนะครับเส้นสีเหลืองก็จะเป็นเส้นทึบห้ามแซงนะครับระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าด้วย แป๊บหนึ่งเท้าอยู่ที่เบรกก่อน โอเคไปเลยครับเขาคงจะให้เรานะแต่ว่าหน้ารถ เขาแหลมมานิดนึงโอเคเร่งคันเร่งต่อได้เลยครับ ในการขับเดินหน้าน้องเบียร์เน้นมองข้างหน้าไว้เป็นหลักเลยนะครับแต่ถ้าเห็นว่าข้างหน้าโล่งๆไม่น่าจะมีอันตรายอะไรนะน้องเบียร์ก็มองรถข้างหลังบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ แต่หลักๆอยากให้มองข้างหน้าไว้ตอนเนี้ย ทางซ้ายมือของเราข้างหน้าเนี่ยจะมี ทางแยกอยู่นะครับมาแล้วนะครูพูดมาพอดีเลยโอเคเขาหยุดให้เราเอาไปเลย หาเร่งต่อครับแต่ถ้าเราจะเร่งเพิ่มนิดนึงถ้าเราจะให้เขานะเราต้อง มองข้างหลังไว้นิดนึงนะเผื่อข้างหลังเขาจี้ๆเราอยู่บางทีข้างหลังเขาไม่คิดว่าเราจะให้เขาแล้วบางทีรถเราอาจจะบังมอเตอร์ไซค์ด้วยข้างหลังก็ไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์แต่เราเห็นนะที่เขาขับเพลินๆไม่ดู รถเรานะถ้าเราหยุดให้มอเตอร์ไซค์เขาอาจจะชนท้ายรถเราได้นะครับเพราะนั้นถ้าจะให้ใคร มองข้างหลังไว้นิดนึงนะครับว่าอันตรายหรือเปล่าโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับกดเบรกให้ช้าลง มองกระจกซ้ายนะครับไม่มีมอเตอร์ไซค์แทรกนะ กดเบรกให้ช้าครับ แต่ว่าคันนี้เขาตัดมาแล้ว มอเตอร์ไซค์ตัดมาเห็นไหมเนี่ยเขาจะตัดเข้ามาหาเลยเรามองขวาขวาไม่มีใครมองหน้ารถเอาได้แล้วหมดเลย โอเคปล่อยเบรกให้หมดนะอย่าเพิ่งเร่งนะครับมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาโอเคคืนก่อน ส่งคันเร่งนิดนึงได้ครับ ดีมากโอเคเลยเร่งต่อเนื่องเลยนะครับ ข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวา เปิดไฟด้วยนะครับ อยู่เลนนี้ไปได้ทั้งซ้ายไปได้ทั้งขวาดูจากลูกศรที่พื้น โอเคมองขวามองหน้ามองซ้ายโอเคได้ไหมหมุนพอหมุนเสร็จปุ๊บถ้าเห็นว่าปลอดภัยน้องเบียร์กดคันเร่งส่งนิดนึงได้พอเห็นว่าข้างหน้าปลอดภัยหนูกดคันเร่งส่งดีมากครับดีมากโอเคถ้าเห็นว่าข้างหน้าไม่มีอันตรายอะไรนะ น้องเบียร์สามารถกดคันเร่งส่งได้นิดนึงเพื่อเราจะได้เลี้ยวไปได้เร็วขึ้นนิดนึงและเพื่อป้องกันให้รถข้างหลังชนท้ายเราด้วย เพราะบางครั้งรถข้างหลังเขาจี้ท้ายเราค่อนข้างติดเพราะเขากลัวว่าถ้าเขาเว้นห่างเนี่ยรถด้านอื่นจะตัดรถเขาเขาจะไปไม่ได้เพราะฉะนั้นหลายครั้งหรือหลาย เหตุการณ์เวลาเลี้ยวนะครับ เห็นว่าปลอดภัยแล้วนะก็กดคันเร่งนิดนึงได้เลยเพื่อป้องกันให้รถข้างหลังเขาชนท้ายเรา โอเคปลอดภัยแล้วเร่งต่อได้ครับ ได้เพิ่มนิดนึงได้ครับข้างหน้าโล่งๆว่างๆเลยเพราะครูเห็นว่าข้างหน้าโล่ง ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรก็ให้เร่งคันเร่งได้นิดนึงพอ ถ้าช้ามากเกินไป นะครับรถคันหลังก็อาจจะรอเรานาน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ พอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็มองกระจกซ้ายการเปิดไฟไม่น้อยกว่า30 เมตรนะกดเบรกช้าลงครับ จุดแยกจุดนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ มองขวาด้วยมองซ้ายด้วยนะปล่อยรถไหลช้าๆมองขวา ขวาโล่งไหมมองฝั่งนู้นมีใครเลี้ยวมาไหมระวังมอเตอร์ไซค์เอาหมุน อย่าเพิ่งเร่งนะเพราะมีรถ สามล้อพ่วงจอดอยู่ทางด้านซ้ายด้วย คืนก่อนอย่าเพิ่งเร่งนะปล่อยรถไหลก่อนโอเคให้พ้นสามล้อพ่วงคันนี้ก่อนโอเคเร่งได้เลยเร่งได้เลยครับนิดนึงดีครับ เร่งแค่นิดนึงระวัง กระบะนี่ด้วย โอเคปลอดภัยแล้วเร่งเพิ่มได้ เร่งเพิ่มต่อเนื่องได้เลยเพราะข้างหน้าโล่งๆได้ เปิดไฟเลี้ยวขวาตีลงครับ พอเปิดไฟเลี้ยวขวาก็ต้องมองกระจกด้านไหน
ขวา
มองกระจกขวามีใครแซงขวาขึ้นมาไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคเท้ากลับมาวางไว้ที่เบรก กดเบรกให้ช้าลง มองขวามองหน้ามารถกระบะเลี้ยวมาทางด้านนี้คนละทางกับเรามีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาไม่ดูอย่าเยอะไปเยอะไปเยอะไปกูช่วยก่อนฮะ เอาคือโอเคปลอดภัยแล้วเร่งต่อเมื่อกี้หนูหมุนขวาเยอะไป หน้ารถจะ ไปอยู่เลนที่สองครูก็เลยช่วยหมุนพวงมาลัยกลับมาให้ รถข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอยู่นะไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวเข้าซอยไหนหรือเปล่าหรือว่าลืมปิดไฟเลี้ยวสังเกตเขาด้วย ตามหลังรถคันใหญ่แบบนี้นะน้องเบียร์ไม่ต้องไปใกล้เขามาก เพราะว่า คันที่ อยู่ข้างหน้าเราซึ่งเป็นรถใหญ่เนี่ยเขาจะบัง ถนนข้างหน้าเราหมดเลย มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยบางทีรถคันใหญ่เขาหลบทันนะครับแต่ถ้าเราไปจี้ท้ายเขาบางทีเราหลบไม่ทันเนาะเว้นระยะนิดนึง เดี๋ยวครูจะให้น้องเบียร์เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นนะครับ แล้วก็มองกระจกซ้ายนะเห็นไหมมีมอเตอร์ไซค์คันสีน้ำเงินใช่ไหมสลับมองข้างหน้าก่อนเดี๋ยวก่อนจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปจอดที่โลตัสเอ็กซ์เพรสเนี่ยเราต้องมองกระจกซ้ายครั้งหนึ่งนะ เห็นไหมเห็นมอเตอร์ไซค์ไหม เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ครูคิดว่าเขาน่าจะเห็นเราละว่าเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายขึ้นนะระวังรถฝั่งข้างในมีอีกไหมมันมีเอาหมุนซ้ายขึ้นไปเลย ปล่อยเบรกให้หมดเลยครับ รถหน้ารถต้องมาอยู่เลนซ้ายก่อนหน้ารถต้องมาอยู่เลนซ้ายก่อนเมื่อกี้โอเคหน้ารถตรงขึ้นกลับเท้าอยู่ที่เบรกก่อนนะ ครูกำลังจะดูอยู่ว่ามี
ช่องซ้าย
ช่องที่เราจะโอเค ได้ละเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องเบียร์หยุดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวครูจะสอนการถอยเข้าซองไปด้วยในตัวนะ เห็นรถคันสีขาวคันนี้ไหม
ค่ะ
ก็คือครูจะเรียกว่ารถคันที่หนึ่งนะ ปล่อยรถไหลครับปล่อยรถไหล ช่องว่างของเราช่องนี้นะ ช่องว่างของเราคือช่องนี้คือคันที่2นะครับเดินหน้าไปครับให้หัวไหล่ซ้ายของเรานะอยู่ตรงป้ายทะเบียนของรถคันนี้ เดี๋ยว โอเคนี่ขึ้นไปนิดนึงโอเคนะโอเคเอาหมุนขวาให้สุดเลยหมุนขวาให้สุดแต่ตั้งรถขึ้นไปเอาแล้วมองกระจก ขึ้นไปให้เห็นช่องว่างที่เราจะถอย โอเคหยุดขึ้นหัวไหล่กลับ แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังครับเข้าเกียร์ถอยหลังนะ โอเคครูจะอธิบายคร่าวๆปล่อยรถไหลครับน้องเบียร์แล้วก็ให้ข้างรถด้านซ้ายชิดรถคันสีขาวคันแรกนี่ว่า คันนี้ก็คือคันที่3หน้าปล่อยรถไหลเอาแล้วก็หมุนให้ท้ายรถเราชิดไป โอเคยิ่งชิดทางด้านซ้ายเท่าไหร่โอกาสจะชนทางด้านขวาแทบไม่มีเลยโอเคปล่อยรถไหล โอเคโอเคต้องเห็นท้ายรถครับโอเคเห็นท้ายรถก็พวงมาลัยค้างไว้นะปล่อยรถไหล ให้รถตรงก่อนตรงแล้วหยุดคืนกลับ โอเคเอาถอยหลังต่อครับ เบาๆนะ นิดนึง โอเคเอาละครูสังเกตว่า ทางด้านซ้ายของเราเนี่ยห่างเยอะไปหน่อยนึงนะครับโอเคฝึกแก้ไขนะครับเข้าเกียร์ดี ตอนนี้รถเราชิดทางด้านขวาใช่ไหม แล้วก็ปล่อยรถไหลครับแล้วก็หักซ้ายไปหนึ่งรอบ หักปล่อยรถไหลครับหักซ้ายไปหนึ่งรอบหักซ้ายไปหนึ่งรอบซ้ายจ้ะซ้ายจ้ะหักซ้ายจ้ะ หนึ่งรอบ <laughs> หนึ่งรอบปล่อยรถไหลโอเคแล้วก็คืนกลับ แล้วก็หักขวาหนึ่งรอบชดเชยกับเมื่อกี้นี้หักขวาหนึ่งรอบ โอเคขึ้นอีกนิดนึง พอหยุดคืนกลับครับ โอเคเข้าเกียร์ถอยหลังนะ โอเคมองซ้ายมองขวาเห็นไหมใกล้เคียงกันยัง ไกลใช่ไหม ช่องว่างด้านซ้ายกับด้านขวาโอเคใกล้เคียงกันยังตัวรถระหว่างตัวรถด้านซ้ายระหว่างเส้นสี เหลืองอ่ะซ้ายขวาใกล้เคียงกันยังใกล้เคียงแล้วนะโอเคถอยหลังเบาๆรถคันซ้ายมือเนี่ยเขาค่อนข้างจอดชิดทางด้าน ซ้ายมือเรานะครับโอเคปล่อยรถไหล โอเคโอเคถอยนิดนึงถอยนิดได้ พอหยุด เข้าเกียร์ว่าง N ไปดึงเบรกมือ โอเคครับก็ นี่คือฝึกให้น้องเบียร์นะขับจากสุหลง109เนาะ มาที่ สุขุมวิท101/1แล้วตั้งพวงให้ตรงนิดนึงครับ จะไม่ตรงเอาบิดขวาหน่อยนึง ยกให้ตั้งพวงให้ตรงๆไม่ตรง ยังไม่ตรง โอเคครับ ครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ